สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคม เดือนนี้ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวตนของคุณจรอยู่ในภพสุภะเสวยมาตรฐานอุด ร่วมดาวพุธเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภะหมายถึงลาภผลรายได้ ตัวคุณสิงห์เองตอนนี้กอดเงินอยู่ติดเลย สิงห์ช่วงนี้หายใจเข้าออกเป็นเงินโฟกัสเรื่องเงินอย่างเดียว ในภพลาภะมีดาวศุกร์ดาวการเงินอีกตัวหนึ่งจรร่วมดาวราหูอยู่ เรื่องของความสำเร็จเรื่องของการเงิน ต้องบอกว่าชาวสิงห์ยังทำได้ดี มีโอกาสมีรายได้แบบพิเศษเข้ามา หรืออาจจะมีรายได้จากทางที่สองทางที่สาม โดยเฉพาะชาวสิงห์ท่านไหนที่คุณทำออนไลน์อยู่ต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดี ดาวอังคารเจ้าเรือนสุภะจรภพปัตตนิทุกคู่ธาตุลม ชาวสิงห์ช่วงนี้จะมองหาโอกาสมองหาช่องทางในการ make money ช่วงนี้ชาวสิงห์อาจจะต้องรู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษ หรือต้องออกแรงพูดมากกว่าปกติ เรียกว่ากว่าจะปิดจ็อบกันได้พูดกันเหนื่อย ในเรื่องของการงาน ดาวศุกร์เจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนสหัชชะ จรอยู่ในภพลาภะ คุณสิงห์พยายามเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน เปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานเพื่อที่จะ make money ได้มากขึ้น มีโชคในเรื่องของงาน มีรายได้เข้ามาหลายทาง ชาวสิงห์ที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้งานจะดี คุณจะได้คู่ค้าคู่ธุรกิจเพิ่มขึ้น วันที่ห้า ดาวพุธเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภะ จรเข้าพบการงาน เรือนของดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำ สลับเรือนเกษตรกัน ดาวศุกร์เจ้าเรือนการงานสถิตภพลาภะ ดาวสลับเรือนเกษตรเข้มแข็งน้องๆเกษตร ส่งผลให้เรื่องงานและการเงินของชาวสิงห์โดดเด่นมากจริงๆในเดือนนี้มีการติดต่อเรื่องงานมากขึ้น มีงานมากขึ้น ชาวสิงห์เองก็มีภาระรับผิดชอบที่มากขึ้นด้วย วันที่สิบสี่ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าตัวจรมาสถิตที่ภพการงาน คุณสิงห์เองตัวคุณก็ยังตามมากอดการเงินเรียกว่าติดกอดกันกลมดิก เงินไปไหนสิงห์ไปด้วย ช่วงนี้ชาวสิงห์ท่านไหนถ้าทำงานที่เกี่ยวกับแวดวงวิชาการทำรีเสิร์ชเพื่อขึ้นตำแหน่ง อันนี้ต้องบอกว่าดีเลย แต่ชาวสิงห์ที่ทำธุรกิจส่วนตัวตอนนี้คุณก็จะทุ่มเทโฟกัสเรื่องงานแบบสุดๆ ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงโอกาสที่ดีในเรื่องของงานในเรื่องของการเงินกับชาวสิงห์มาก เพราะฉะนั้นคุณต้องทุ่มกันสุดพลัง วันที่ยี่สิบห้า ดาวพุธเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภะจรเข้าภพลาภะเสวยมาตรฐานเกษตร มั่นคงเข้มแข็ง ทำให้พุธเจ้าเรือนการเงิน อีกเรือนหนึ่งเป็นเกษตรด้วย เพราะพุธเขาเป็นเกษตรสองเรือน ต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆของชาวสิงห์ มีโอกาสที่ชาวสิงห์จะทำเงินแบบต่อเนื่อง ทำเงินต่อเงิน เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวสิงห์น่าจะ ยิ้มได้กว้างๆ น่าจะเป็นเดือนที่ชาวสิงห์มีความสุข สิ่งที่ชาวสิงห์ต้องระวังคือดาวเสาร์และดาวพฤหัสจรเป็นอริ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วว่าชาวสิงห์ต้องระวังสุขภาพมากๆ แถมเดือนนี้มีดาวอังคารเพิ่มเข้ามา ดาวอังคารที่จรเล็งลักชาวสิงห์อยู่ แล้วตัวของชาวสิงห์เองในช่วงแรกยังโคจรร่วมมฤตยูและเกต คุณต้องระวังเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุ ถ้าไม่จำเป็นในช่วงครึ่งเดือนแรกชาวสิงห์ถ้าเลี่ยงการเดินทางได้ควรจะเลี่ยง แล้วคุณจะหงุดหงิดง่ายขี้รำคาญ ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูด อาจจะทำให้มีปัญหาได้โดยเฉพาะกับคู่ครองหรือหุ้นส่วน รวมถึงคนที่อยู่ใกล้ตัว เพราะว่าชาวสิงห์ตอนเนี้ย ช่วงเนี้ยเงินดีงานดีแต่อารมณ์จะง้องแง้งหน่อยอากาศยิ่งร้อนๆอยู่ อยากจะแนะนำให้ชาวสิงห์ที่ อยากแนะนำให้ไปอยู่ในตุ่มน้ำจะได้ใจเย็นๆ เพราะตอนนี้งานดีเงินดีอย่าให้อารมณ์มาทำให้พัง ปัญหาเล็กนิดเดียวระวังมันจะบานปลาย ในส่วนของความรักช่วงนี้ชาวสิงห์จะเนื้อหอมเป็นพิเศษ มีคนเข้ามาชอบพอ แต่ความรักของชาวสิงห์ในช่วงนี้เป็นสิ่งที่ชาวสิงห์ต้องไตร่ตรองให้รอบคอบ ดูหน้าดูหลังให้ดี เพราะคนที่เข้ามาในช่วงนี้ เขาอาจจะยังไม่ได้ คิดหรือมีจุดประสงค์ที่จะมีความสัมพันธ์ที่มองไปในระยะไกลๆ พูดง่ายๆว่าอาจจะมีอะไรมีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงมา ชาวสิงห์ก็ดูให้ดี ดูให้รอบคอบ คนที่มีคู่อยู่แล้วอย่างที่บอก ดาวอังคาร ดาวอังคาร จอเล็งลักอยู่คุณหงุดหงิดง่ายเป็นทุน แล้วคุณยังอาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาซ้ำเติม เช่นหงุดหงิดเรื่องแม่ หงุดหงิดเรื่องครอบครัว ญาติโกโหติกาทั้งหลาย แล้วมันจะพาทะเลาะกับคู่ เดือนนี้เป็นเดือนที่อยากแนะนำให้ชาวสิงห์ใจเย็นๆ อันนี้เตือนย้ำเลยเพราะว่าดีทั้งเรื่องงานดีทั้งเรื่องเงิน อย่าให้พังเพราะเรื่องอารมณ์ เสียดายแทนเป็นกำลังใจให้ชาวสิงห์เดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างดี คือเรียกว่าดีมากๆสำหรับชาวสิงห์ทีเดียว นี่คือภาพรวมของชาวสิงห์ในเดือนพฤษภาคม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ